เทคนิคการก้าวออกจาก ComfortZone หลายคนคงเคยได้ยินคำว่า ComfortZone นะครับ ซึ่งความหมายของมันก็คือ พื้นที่ที่ปลอดภัยในชีวิต คือการดำเนินชีวิต แบบที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องปรับตัว ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องพยายามอะไร ถ้าพูดภาษาง่ายๆ ก็คือชีวิตชิลๆสบายๆ คุ้นเคย สามารถใช้ได้กับทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องส่วนตัวเรื่องงานเรื่องอะไรก็ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ตรงไหนทำอะไรแล้ว รู้สึกสบายๆ ไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมาก ก็อยู่กับมันได้ อันนี้เราเรียกว่า ComfortZone คือพื้นที่ปลอดภัย สำหรับคำว่า ComfortZone สามารถตีความได้ 2 อย่างนะ อย่างแรกก็คือ คนบางคน ComfortZone คือ จุดหรือช่วงเวลาที่เขากำลังเลี้ยงฉลองความสำเร็จของชีวิต นั่นก็คือในอดีตอะ ComfortZone ของเขาก็คือเป็นเป้าหมายในชีวิตที่เคยฝันไว้ และวันนี้เขามาถึงความสำเร็จของเป้าหมายชีวิตแล้ว เขาก็เลยใช้ชีวิตอย่างสบายๆ ชิลๆ ก็คือ หลายคนอาจจะเรียกเขาว่าเป็น ComfortZone แต่จริงๆแล้วมันคือโซนของการใช้ชีวิตฉลองความสำเร็จที่เคยฝันไว้ บางคน ComfortZone คือเปรียบเสมือนคุกของความล้มเหลวที่ขังเราไว้ไม่ให้เราออกไปหาความสำเร็จภายนอก มันจะทำให้ความสะดวกสบายความติดใจกับการใช้ชีวิตแบบนี้ เลยไม่คิดอยากจะออกไปทำอะไรมากกว่านี้ อยู่ไปนานๆมันเหมือนเราโดนขังคุกแห่งความล้มเหลวนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิด concept ของเรื่องของ ComfortZone ทีนี้ถ้าใครอยากจะออกจาก ComfortZone ต้องทำยังไง มีบางคนบอกว่าก็อยากจะออกเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่รู้จะออกยังไงนะไม่รู้จะใช้แรงผลักแรงดันอะไรทำให้เราก้าวออกจากจุดที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบัน ผมขอแนะนำเทคนิคสักประมาณ 6 เทคนิคนะสำหรับการก้าวออกจาก ComfortZone เราเรียกว่าทำยังไงก็ได้ให้เราสามารถออกจาก ComfortZone ไปสู่ Success Zone อันใหม่ หรือ ComfortZone อันใหม่ที่เราอยากจะได้ ข้อที่ 1 ให้ยืมความล้มเหลวในอนาคตมาหลอกให้เราออกจาก ComfortZone นั่นก็คือว่าเหมือนเราอยากยืนตรงนี้นานๆ เราไม่รู้เรายืนทำไม ก็อาจจะต้องคิดว่ายืนไปนานๆมันจะเมื่อยไหม ยืนไปนานๆฝนจะตกไหม ยืนไปนานๆแดดจะร้อนไหม ยืนไปนานๆจะเกะกะขวางทางคนอื่นไหม ถ้าเปรียบเสมือนชีวิตก็คือ เราลองคิดดูว่าถ้าเราใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย อีกไม่นานเงินที่เรามีอยู่อาจจะหมดไป อีกไม่นานสุขภาพเราน่าจะแย่ อีกไม่นานเราจะไม่มีคนดูแล หรือเราอาจจะไม่มีคุณค่าในสายตาของตัวเองและคนอื่น เอาความ ล้มเหลวเหล่านี้ที่มันอาจจะเกิดขึ้นอีก1ปี2ปี3ปี10ปีข้างหน้า เอาเข้ามาใกล้กับชีวิตเรามากขึ้น เพื่อเอามาบอกเราว่า ถ้าเรายังไม่ทำอะไรวันนี้ เราจะไปเจอความล้มเหลววันหน้าแน่ๆ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่1นะครับ เทคนิคที่2ครับ เราอิ่มแต่คนอื่นยังอยากอยู่นะ แม้ว่าเราจะพอแล้ว เราจะมีความสุข เราจะอยู่กับ ชีวิตที่เป็นชิลๆสบายแบบนี้ก็ตาม ถ้าเราอยากจะออกแล้วยังไม่มีเป้าหมายยังไม่มีอะไรมากมาย ก็ให้ลองไปดูว่ามีใครบ้างที่ยังอยากอยู่ หันไปมองรอบข้างของเรา หันไปมองคนในสังคมของเรา ดูว่าเราอิ่มอยู่ แต่มีคนยังอยากอยู่ไหม แล้วความอิ่มของเราเนี่ยสามารถไปช่วยเติมเต็มความอยากให้กับคนอื่นๆได้หรือไม่ ทำให้เรามีความอยากที่จะช่วยเหลือคนอื่นให้อิ่มแบบเราเหมือนกัน อันนี้ก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เรา ทำเพื่อคนอื่น แล้วเรากล้าก้าวข้ามออกจาก ComfortZone ไปช่วยเหลือคนอื่นนะครับ ก็เหมือนเราอยู่บ้านเราใช้ชีวิตสุขสบาย แต่เราเห็น คนลำบากในสื่อในทีวีในอะไรต่างๆ อย่างน้อยเราไม่ออกไปด้วยกาย เราก็ออกไปด้วยใจ ก็คือการบริจาคการช่วยเหลือ หรือเราเห็นเพื่อนบ้านเห็นคนข้างนอกลำบาก เราอาจจะออกจากบ้านซึ่งเป็น ComfortZone เราออกไปเพื่อช่วยเหลือคนอื่น แม้มันจะเดินทางลำบากนิดหน่อยต้องเสียเวลาไปบ้างนะ แต่มันมีความสุขกลับมา เทคนิคข้อที่3ครับ ถ้าเราจะชวนให้ใครเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนก่อน พูดง่ายๆเราอยากเปลี่ยนคนอื่น เราต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนตัวเอง ใครที่มีลูก ใครที่มีลูกน้อง หรือคนที่เรารัก แล้วเราอยากให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตนะออกจาก ComfortZone ของเขา เพื่อก้าวสู่ Success Zone หรือโซนความสำเร็จของเขา ทั้งๆที่เราพอแล้ว แต่อย่าลืมว่าถ้าเราแค่สั่งสอนเขา เราไม่เคยทำตัวอย่างให้เขาดู เขาก็อาจจะไม่ทำ แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราทำให้เขาดู ทำตัวอย่างให้เขาดู ก้าวออกไปพร้อมๆกันกับเขาเนี่ย อันนี้มีโอกาสที่เราจะเปลี่ยนเขาได้ เหมือนเราบอกว่าคุณจะต้องขยันเรียนนะ คุณจะต้องขยันทำงาน คุณจะต้องเก็บเงิน แล้วเราทำตัวอย่างให้ดูหรือยัง หรือบางครั้งถึงแม้เราเคยทำมาแล้วสำเร็จมาแล้ว แต่คนเหล่านั้นเขาไม่เคยทำ เช่นเราปั่นจักรยานเป็นแล้ว เราก็บอกออกไปปั่นจักรยานสิ ออกไปว่ายน้ำสินะทำอย่างนี้ 1 2 3 4 5 แต่เราไม่เคยทำให้ดู เพราะตัวอย่างเรามันหมดไปตั้งนานแล้ว อันนี้ถ้าเกิด เราบอกเขาคงไม่ไป เขาอาจจะกลัว เขาอาจจะไม่กล้า แต่ถ้าเราบอกไป เราไป ออกไปพร้อมๆกัน แม้เราจะเคยทำเป็นแล้ว แต่เรามาเริ่มต้นทำใหม่ เปลี่ยนใหม่ อย่างน้อยก็ทำให้คนที่เห็นเราเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจ แล้วก็รู้สึกมีอารมณ์ร่วมกับเราได้ ข้อที่ 4 ครับ ก็คือ ยอมซ้อมอาย หรือซ้อมล้มเหลวก่อนที่จะอายจริง หรือล้มเหลวจริง ไม่ต้องรอให้สถานการณ์จริงมันบีบบังคับให้เราต้องเปลี่ยน แต่เราซ้อมเปลี่ยนก่อนเลยนะครับ อย่างสมัยหนึ่งที่ผมทำงานประจำอยู่ต้องไปประชุมที่ต่างประเทศ ต้องใช้ภาษาอังกฤษในการประชุม ผมก็ภาษาอังกฤษไม่ดี จะไป คิดว่าโหสงสัยต้องไปอายคนในระดับประเทศแน่ๆ ต่างประเทศแน่ๆนะครับ ผมก็เลยคิดว่าไม่เป็นไร งั้นผมขอซ้อมอายลูกน้องก่อนแล้วกัน ผมก็ บอกลูกน้องคนหนึ่งที่เก่งภาษาอังกฤษว่าต่อไปอย่าพูดภาษาไทยกับผม กรุณาพูดภาษาอังกฤษ เขาบอกแม่พี่ ผมยอมอายคุณคนเดียว ดีกว่าที่ผมจะไปอายคน ต่างประเทศ แล้วก็ทำให้ประเทศเราอายไปด้วย เจ้านายผมก็อายไปด้วย และตอนนั้นผมก็เลยซ้อมพูดภาษาอังกฤษกับลูกน้องทุกวัน เวลาไปต่างประเทศก็มีความมั่นใจมากขึ้น แล้วโชคดีอันนึงก็คือ มีครั้งหนึ่งต้องไปสัมมนาที่ต่างประเทศพร้อมกับลูกน้องคนที่ผมพูดภาษาอังกฤษกับเขาเนี่ยฮะ วันหนึ่งเวลาเราไปอยู่ในห้องสัมมนาที่ต่างประเทศ ถ้าเราไม่เคยฝึกพูดกันมาก่อน เราเป็นคนไทยด้วยกันแล้วเราต้องพูดภาษาอังกฤษเพราะว่ามีคนอื่นนั่งอยู่ในโต๊ะด้วยเนี่ย มันจะเขินๆนะ แต่อันนี้ผมโชคดีซ้อมไปก่อนกับลูกน้องคนนี้ เวลาไปสัมมนาด้วยกันเนี่ยการพูดภาษาอังกฤษกับคนไทยคือกับลูกน้องเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อันนี้เรียกว่า ซ้อมอาย ก่อนที่จะอายจริงนะครับ ก็คือซ้อมล้มเหลวก่อนที่จะออกจาก ComfortZone ข้อที่ 5 นะครับ เอาเป้าหมายมาดึงเราออกจาก ComfortZone ถ้าเรามีความฝันใหม่ เรามีเป้าหมาย เรามีอะไรก็ตามเนี่ย แล้วมันเป็นแรงบันดาลใจในชีวิตเรามาก เราอยากมีอยากเป็นอยากได้สิ่งนั้น อันนั้นแหละก็คือจะเป็นตัวเหมือนกับ ตัวดึงให้เราออกจาก comfort zone เพราะมันจะบอกว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนแบบนี้คุณไม่เป็นแบบนี้คุณไม่ทำแบบนี้คุณจะไม่มีวันได้เป้าหมายชีวิตนี้แน่ๆแล้วมันก็จะบอกเองว่าไอ้สิ่งที่คุณเป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณบรรลุเป้าหมาย เช่นคุณอยาก เป็น คนที่ไปสอนคนอื่นแต่คุณไม่เคยอ่านหนังสือ คุณอยากจะไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นแต่คุณก็ไม่เคยสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง คุณอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจแต่คุณไม่เคยศึกษาอะไรเลยอันนี้มันก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากได้มันจริงอ่ะคุณต้องเปลี่ยน ความเชื่อทัศนคติวิธีคิดการดำเนินชีวิตต่างๆถ้ามันอยากมากพอเราก็เปลี่ยนได้นะครับ เทคนิคข้อสุดท้ายครับข้อที่6เราเรียกว่า2แรงบวก นั่นก็คือเอาเทคนิค 1-5 นะที่มีความอยากหรือความกลัวมารวมกันในเรื่องเดียวกัน คือ มีทั้ง ทำให้เรากลัวที่จะลำบากถ้าอยู่ที่เดิมไปนานๆและทำให้เราอยากถ้าเราสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้นะครับอันนี้ก็จะทำให้ เกิด2แรงบวกนะครับอย่างเช่นเราบอกว่าเนี่ย เรากลัวลูกเราลำบากนะถ้าเกิดเรายังใช้ชีวิตแบบนี้แล้วเราก็อยากให้ลูกเราได้ดีแสดงว่าการทำอะไรเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่ออนาคตของลูกมันเป็นทั้งความอยากและความกลัว เป็น2แรงบวกที่ผมว่าเนี่ยนะครับ ก็สรุปว่าถ้า ไม่ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ตรงไหนจุดนั้นจะเรียกว่า ComfortZone ที่มันเป็นการเลี้ยงฉลองความสำเร็จของเป้าหมายในอดีตหรือมันจะเป็น ComfortZone ที่เป็นคุกความล้มเหลวที่ขังเราไม่ให้ออกไปหาความสำเร็จก็ไม่เป็นไร แต่สิ่งที่เราควรทำก็คือควรฝึกทักษะ การก้าวออกจาก ComfortZone อยู่เรื่อยๆนะไม่ออกไปจริงก็ไม่เป็นไรลองก้าวออกไปเพื่อดูว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่มีประโยชน์อะไรก็กลับมาอยู่ที่เดิม อย่างน้อยๆวันหนึ่งถ้าเกิดจำเป็นต้องก้าวออกจาก ComfortZone หรือชีวิตที่เราคุ้นเคยเนี่ยเราก็จะไม่กลัวละเพราะเราซ้อมอยู่ตลอดเวลาแล้วผมเชื่อว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย เราจะต้องเจอกับการเปลี่ยน ComfortZone อยู่ตลอดเวลาเพราะสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปสังคมเปลี่ยนไปทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วมันก็เร็วขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ลองกลับไปดูนะครับว่าถ้าใครที่ คิดว่าตัวเองยังติด ComfortZone อยู่ก็แล้วยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน ComfortZone ใหม่ ไปพื้นที่ใหม่ในชีวิตก็ว่างๆก็ลองซ้อมดูนะ ซ้อมไปกินข้าวร้านอาหารที่ไม่คุ้นเคยบ้าง ซ้อมทำอะไรใหม่ๆบ้างซ้อมเรียนรู้สิ่งที่เราไม่ชอบบ้างเผื่อจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของชีวิต ซ้อมอย่างนี้เรื่อยๆสุดท้ายเราก็จะไม่มีคำว่า comfort zone เราก็จะอยู่ได้ทุกที่ทุกสถานการณ์กับทุกผู้คน นั่นหมายถึงว่าเรามี comfort zone ที่มีพื้นที่ขยายออกไป ก็ไม่ต้องขีดเส้นแล้วว่านี่คือ ComfortZone ไอ้นี่คือลำบากโซนก็ไม่ต้องขีดขนาดนั้น ก็แสดงว่าเราอยู่ได้ปรับตัวได้ตลอดเวลานะครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะก้าวออกจากพื้นที่คุ้นเคยหรือพื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กรุณากดไลค์กดแชร์ อยากติดตามสาระดีๆแบบนี้ กรุณากด Subscribe หรือกดติดตามไว้นะครับ ขอบคุณครับ